สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเช่นกันนะคะพบกับรายการ
นานาพยากรณ์
นานาพยากรณ์นะคะ
รูปแบบใหม่สถานีใหม่
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราได้หยุดทำรายการไปประมาณสองเดือน
สองเดือนค่ะ
เนาะกุมภามีนาแล้วก็มาเมษา
เมษาเริ่มต้นวันที่หกเมษายนนะคะ
ครับผมเป็นวันดีซะด้วยนะ
ค่ะเราย้ายมาอยู่สถานีโทรทัศน์ gold tv นะคะ
โกรแปลว่าอะไรครับ
ทองค่ะทีวีทองคำ
อ๋อทองครับ อ๋อทวีทองคำต้องยี่สิบสี่ด้วยนะสิบสองไม่ใช่ต้องยี่สิบสี่ด้วยสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ดอท คอม นะครับ
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท gold tv ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะคะ
ครับรายการของเราจะ
ยี่สิบสี่หมายถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะของเรามีทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อาข่าวยี่สิบสี่ชั่วโมง รายการนี้จะเริ่มเวลาเท่าไหร่บ้างครับ
เวลาทุกวันอังคารค่ะอาจารย์วันเวลา
ครับทุกวันอังคาร
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ
หมายถึงบ่ายสองถึงบ่ายสาม
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะคะ
แล้วก็ตอน ครับสิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
ค่ะเช่นกัน
แล้วก็รีรัน
รีรันเทปนะคะตลอดทั้งวันนะคะ
เออ เมื่อเที่ยงคืนโหตลอดทั้งวันก็ไม่ไหวแล้วโยมนะครับก็คือเที่ยงคืนวันพฤหัส
พฤหัสนะคะ
ครับผมเพราะนั้นท่านผู้ชมว่างเวลาไหนก็รับชมได้เลยรายการของเราเป็นรายการนานาพยากรณ์
ค่ะ
นานาแปลว่าหมายถึง
หลากหลายวิชาที่นำมาพยากรณ์ดวงชะตาให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ
หลากหลาย นะครับผม ครับเพราะว่าจะเห็นว่าศาสตร์แห่งการพยากรณ์เนี่ย
วันนี้ ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการคาดการณ์คาดการณ์นะคาดการณ์เช่นแบบว่าคำว่าพยากรณ์หมายถึงการคาดการณ์เช่นอุตุพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ หมายถึงการคาดการณ์
คาดการณ์ของดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีหลายอย่างเกี่ยวกับการคาดการณ์หรือการทำการเขาเรียกว่ารู้ดวงชะตา
ไม่ใช่การเดานะคะอาจารย์
ครับมันก็เดาบ้างนะครับเขาบอกว่าการเขาบอกหมอดูคู่กับหมอเดาถ้าหมอไม่เดาจะเอาอะไรมาดูแต่เราเดาแบบมีหลักมีเกณฑ์
ค่ะ อ่า มีหลักเกณฑ์มีที่มาที่ไปนะคะค่ะ
ครับมีหลัก ครับวิชาหมอดูนี่มันเป็นวิชาสถิติ
ค่ะเก็บสถิติความถูกต้องมาประยุกต์ใช้นะคะ
อ่า ครับผม ครับผมเพราะนั้นศาสตร์โหราศาสตร์นี้สังเกตดูเขาชอบขึ้นคำว่าอะไรนะโปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ค่ะ พิจารวิจารณญาณในการชมนะคะ
เออไม่ ระดับเราไม่ต้องใช้วิจารณญาณแล้วชัวร์ครับ <laughs> งวดนี่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการพยากรณ์หรือการใช้ศาสตร์ต่างๆนั้นมีหลากหลายมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมัยก่อนเราจะเริ่มเลยที่ใช้กันมีเจ็ดตัว
ค่ะ เจ็ดตัวนะคะ
แต่แต่อาจารย์ลีรู้ไหมว่าสิ่งใดศาสตร์อะไรอันแรกที่ใช้แล้ว เรารู้จักกันดีมากที่สุด
ศาสตร์อะไรคะอาจารย์
จะเห็นว่าตอนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกใช้ศาสตร์อะไรพยากรณ์
สมัยพุทธกาลใช่ไหมคะอาจารย์
เออ ใช้อะไรทาย
ใช่อะไรเอ่ย
เออ ทายลักษณะ เขาเรียกว่าปุริลักษณะของพระพุทธเจ้าถ้าสมัยนี้เรียกว่าโง่เฮง
ลักษณะ โง่เฮงนะคะ
แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่โง่เฮงฮะดูทั้งหมด สามสิบสองประการถึงหนึ่งร้อยแปดประการทีเดียว
ค่ะ
อันเป็นมงคลของพระเจ้าจะมีทั้งหมดสามสิบสอง
แสดงว่าศาสตร์นี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหก่อนแล้วก่อนก่อนพุทธกาล
ก่อนพุทธกาลด้วย
นะครับมันเป็นตั้งแต่มันหลายหลายพันปีมาแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นสมัยก่อนนี่เวลาลูกหลานใครเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้มีบุญบารมีไหม
ดูจากลักษณะผิวพรรณ
ถ้าลักษณะผิวพรรณเพราะนั้นเด็กที่เกิดมาสังเกตดูถ้าหากเกิดมาเนี่ยเขาจะดูสายสะดือ
ค่ะ ค่ะสายสะดือเป็นไงคะ
พ่อผมอะพ่อผมไหมพ่อผมนี่เขาไม่เก่งอะแต่ดูดวงเก่งพ่อเป็นคนจีน
ค่ะ
แซ่แซ่อะไรแซ่แต้แซ่แต้
แซ่แต่
อ่าแซ่แต้อ่าวันนี้พ่อเขาเป็นคนเกิดมาเนี่ยพ่อเขาบอกว่า สังเกตดูหนึ่งสะดือ
สะดือเป็นไงคะสะดือจุ่น
ถ้าเด็กคนไหนไอ้สะดือจุ่นนั้นมันร้องมากเขาว่าอย่างเงี้ยสายสะดือจะดูสายสะดือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสายสะดือยาวเนี่ยเด็กอายุยืน
อ่าสายสะดือยาวอายุยืน
อ่าถ้าสายสะดือสั้นเนี่ยจะอายุไม่ยืน
อายุสั้นนะคะแล้วเป็นเช่นนั้นจริงๆอ่า
อ่า เป็นเพราะน้องชายเกิดมา ฝาแฝดน้องฝาแฝด
ฝาแฝดเลย
สะดือไม่เท่ากัน
สะดือไม่
อีกคนนึงเส้นยาวอีกคนสั้น
ค่ะแล้วปรากฏว่า
และและอย่างหนึ่งแล้วพ่อเขาดูลักษณะ สีหน้ากับผิวพรรณ
สีหน้าด้วย
เขาดูผิวพรรณเด็กถ้าเกิดมาผิวพรรณมันผ่องแล้วมันดูแล้วมันดูราศีแล้วดูแบบไม่พูดง่ายว่ามันออกมาไม่เหลืองไอ้เหลืองนี่ไม่ใช่เหลืองเปื้อนขี้ออกมานะคือเหลืองแบบ
ค่ะ
ผ่องนะผ่องนะเออราศีแล้วเออ
เหลืองทองเหลืองนวลค่ะอาจารย์
นั่นเนี่ยเพราะนั้นเพราะนั้นพอพอพ่อเขาดูพ่อเขาจะทายเลยว่าไอ้ลูกคนนี้เป็นยังไงยังไง
ค่ะ ค่ะเกิดจากการเก็บสังเกตค่ะ
อย่างของผมอย่างของผม อ่าอย่างของผมเกิดมาเนี่ยพ่อเขามองมาบอกมองยากกับมึงเพราะอะไรอ่ะเขาบอก อะไรไขมันทั้งตัวเพราะแม่เขาชอบดื่มน้ำมะพร้าว
ดื่มน้ำมะพร้าวล้างล้างไขมัน
เออน้ำมะพร้าวแม่เขาบอกตัวมึงออกมายังก็ควายตัวใหญ่มากเลยเลยเลยชื่อยักษ์ไงอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
แม่บอกตัวใหญ่มากเลยไง
ต่างจังหวัดก็พูดอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์คะย้อนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ว่าสายสะดือสั้นยาว
เออแม่เขาบอกตัวใหญ่มาก อืม
อันนี้เอ่อพอพี่น้องฝาแฝดเนี่ยแล้วก็คุณพ่อสังเกตยังไงคะว่าเหตุเกิด เกิดจริงๆแล้วเนี่ยสั้นเนี่ยแล้วก็ยาวเนี่ยมีที่มาที่ไปไงคะระหว่างฝาแฝดเสียจริงๆใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อืม อ่า ครับ ทีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งสายสะดือสั้นยาวหนึ่งแล้วและอย่างดูลักษณะผิวพรรณกับลักษณะท่าทางเขาพ่อก็รู้ว่าดวง
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายสองคนเนี่ยอายุไม่ยืน
ค่ะ
แล้วก็มองดูว่าอีกคนนึงเนี่ยจะไปก่อนก็คือสายสะดือสั้น
คนที่สั้นนะคะ
อ่าปรากฏว่า สองคนเนี่ยฝาแฝดนี่มันจะสลับกันกับทั้งโลกนะ
ค่ะ คนที่เกิดก่อนคือพี่
เออไอคนเกิดจริงๆอ่ะไอพี่มันจะเข้าไปก่อนเพราะนั้นพี่จะต้องออกหลัง
ค่ะ อยู่ข้างในออกข้างหลังออกที่หลังคนน้องอยู่ข้างนอกออกก่อน
อ่า ใช่ทีนี้เราจะกลายเป็นว่าไอ้คนเกิดก่อนเป็นพี่ไอ้คนออกที่หลังเป็นน้องแต่จริงๆอะพี่มันเข้าไปก่อน
ค่ะ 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 คือจริงๆแล้วถ้าดูดวงจากสถิติที่อาจารย์ดูมานะคะคนที่เกิดก่อนเนี่ยจะเป็นน้องนะคะแล้วคนที่เกิดหลังเนี่ยจะเป็นพี่ส่วนมากเราเอาดวงมาเทียบกันนะคะ
อ่า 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 อ่า
ค่ะแล้วเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็น้องชายอาจารย์คนที่สายสะดือสั้นนะคะ
นะ
ตายก่อนป่ะคะอาจารย์ตายก่อนเช่นนั้นจริงๆ
ตายก่อนเสียชีวิตก่อนตอนอ่าตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดเอง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไอ้คนที่สองสายสะดือยาวหน่อยก็สามสิบกว่า
อายุยืนนะคะแต่ว่าก็ห่างกันไม่มาก
อ่าสามสิบสี่ สิบกว่าปีอ่ะ
เสียชีวิตสิบกว่าปีใช่ไหมคะ
ห่างกันสิบกว่าปีเลย
ค่ะนี่คือการ
แต่ถ้าสายสะดือใกล้เคียงกันเนี่ยจะตายใกล้เคียงกัน
ค่ะนี่
แล้วมันก็แปลกอย่างคนเป็นฝาแฝดเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นกับอีกคนอีกคนมันจะรู้มันก็แปลก
อ่า
เหมือนก็จะสังหรณ์หรือว่าเขาเรียกว่ามีสื่อสัมผัสถึงกันได้
ค่ะคือลานสังหรณ์ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้มันเป็นหลักสถิติที่ว่า พ่อเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต
ค่ะก็คือว่า
เพราะนั้นพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าดูเรื่องลักษณะคนหรือเรื่องโง่เฮงเรื่องอะไรเนี่ยพ่อเก่ง
ค่ะคือเก็บลักษณะเก็บสถิติลักษณะรูปร่างของมนุษย์นะคะไว้มาพยากรณ์
อ่า คือเหมือน อ่าเหมือน พ่อเขาเป็นคนที่เหมือนกับคุกคีคนมากเขาจะรู้เลยนะว่าเวลาผมคบใครหรือว่าไปหาใครอะไรเงี้ยเขาจะบอกอะไรคนนี้คบได้หรือไม่ได้
อ๋ออาจารย์ก็สืบเชื้อสายคุณพ่อมาเป็นนักพยากรณ์เช่นกัน
อืม อืมอาศัยมั่วมาไปจนได้เนาะเพราะตอนนั้น
นะคะ โดยเป็นอาจารย์ค่ะ
ตอนนั้นจะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยมาหา
ค่ะ
เออเพื่อนเดินทางมาหาปรากฏว่าพ่อเขามองเพื่อนคนนี้เป็นคนเดินแล้วเนี่ยเขาชอบก้มหน้า
ค่ะ
ก้มหน้าแล้วหน้าเขาจะค้ำคือลักษณะของคนนะครับถ้าหากว่าจะหมดบุญเนี่ยหน้าผากจะค้ำค้ำแล้วก็อย่างหนึ่งหูก็จะค้ำค้ำนี่ไม่ใช่ค้ำเพราะตากแดดนะมันจะค้ำแบบออกมามันจะมองเลยมันจะหมอง
หน้าผากจะค้ำ ก็คือสีดำ คือราศีไม่มีนะคะหน้าจะหมองนะคะ
ครับมันจะหมอง แล้วตานี่จะจะจะเหม่อ
ตาจะลอยตาจะลอยลอยค่ะ
เวลานั่งเวลานั่งในตาเขาจะเหม่อ
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าจิตหรือใจไม่อยู่กับตัวแล้วนะครับนี่พ่อเขามองพ่อเขาบอกคนนี้มองเหมือนไม่อายุไม่ยืนนะพ่อเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
หลังจากทายได้เจ็ดวัน เพื่อนเสียชีวิต
ก็เสียชีวิตนะคะ
จากตกน้ำอ่ะพ่อคือจมน้ำอ่ะพ่อเขาบอกว่าและอย่างหนึ่ง
ดี
ลักษณะของบุคคลหรือเราดูเนี่ยใครที่มันรูปร่างแปลกแตกแนวกับคนอื่นเนี่ยเช่นหูยาวผิดปกติพวกนี้สังเกตดูพวกนี้จะมีเซนส์
มีเซนส์แล้วหูสั้นไหมอาจารย์
เหมือนหูเหมือนเหมือนเหมือนหูหูอะไร
หูค้างคาวหูกระต่าย
เมื่อหูกระต่าย
หูกระต่ายมีเซนส์คน
หูกระต่ายผมอยู่ตรงคอเนี่ยเขาผูกเนี่ยหูกระต่าย
กระต่ายปีเถาะค่ะอาจารย์
อ๋อ
กระต่ายปีเถาะ
ผมนึกว่ากระต่ายที่คอเนาะ
อ้าวปีเถาะเขาเรียกดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็คือการมีเซนส์การเรียนรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ปีต่อเรียกดาวพฤหัส
อืม
เรียกว่าปีต่อนี่จริงๆคือเลขสี่ดาวพุธ
เลขสี่ดาวพุธ
เออดาวพฤหัสนั่นมันเป็นดาวก็เรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับทางด้านคุณธรรมวิชาการนะครับเพราะนั้นไอ้หลักของโหราศาสตร์ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ในรายการของเรานะการพยากรณ์เนี่ยนะมีทั้งอะไรบ้างลายมือ
ค่ะ ลายมือ
โหราศาสตร์ไทยเจ็ดตัว
โหราศาสตร์ไทยเจ็ดตัว
โง่เฮง
โหเฮง
เลขศาสตร์
เลขศาสตร์ทักษะและเรื่องชื่อด้วยค่ะอาจารย์
ครับเราจะเอาทุกอย่างออกรายการของเราเพื่อจะได้ให้ทางบ้านได้ความรู้ด้วย
อ่าแล้วก็ยังมีอีกอาจารย์ก็คือการวิเคราะห์ดวงเมืองแล้วก็วิเคราะห์
นะครับ อืม อืม
ภูมิประเทศนะคะดินฟ้าอากาศแล้วก็วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านผู้ชมทางบ้านเช่นกัน
อืม อ่าครับพูดง่ายว่าเรายังมีเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
ในการที่ว่าเข้ามาโทรเข้ามาร่วมในรายการแต่ตอนนี้รายการของเราเป็นรายการใหม่ที่เปิดขึ้น
ค่ะ
สดๆร้อนเลยโกร
ปีใหม่ห้าสามค่ะ gold tv ค่ะอาจารย์
เออโกร แล้วเป็นวันวันจักรีนะวันที่หกนะ
วันที่หกค่ะดาวศุกร์ค่ะอาจารย์
เออ ครับเพราะนั้นจะเห็นว่าการที่มาเปิดนี้ก็เลยทำให้การต่อรายการสดๆเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่คล่องตัว
ค่ะ
เราก็จะมี เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอสยังไงคะอาจารย์
อืม จะมีคนส่งไปรษณีย์ปั่นมาส่งเราดวงให้
อ๋อเหรอคะ
เออเพราะนั้นก็คือหมายหมายเลขเราจะมีการขึ้นอ่าโทรศัพท์หรือจะเข้าไปที่
ค่ะ
มัตยักษ์ ดอท เน็ต
.net นะคะ
หรือไม่ก็ไปที่
ดับเบิลยู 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 gold tv ยี่สิสี่
โอ tv
ดอท คอมนะคะ
ครับเข้าไปใน กระดานข่าวถ้าเป็นของมัตยักษ์
ค่ะ
ดอท เน็ต ก็ไปที่ห้องถามตอบดวงชะตา
ค่ะถ้าเป็น gold tv กระดานข่าวใช่ไหมคะ
เราก็จะเอาในดวงท่านนั่นนะ มาตอบในรายการ
ค่ะ
นะครับถามได้นะครับต่อไปก็จะมีการโทรตามมาเรียกว่าโทรเข้ามารายการที่เราทำการอัดรายการไว้แล้วก็ตอบกับทางบ้านได้เลย
ค่ะ อาจารย์ก็จะตอบให้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นท่านใดที่เริ่มเปิดรายการครั้งแรกวันนี้ที่เห็นเลยเราสองคนหัวล้านคนไม่ล้านคนออกมานะครับ <laughs> ก็คือหมายความว่ารายการของเราเป็นรายการที่ทำนายทายทัก
ค่ะ